มาสี่ปีเห็นงบประมาณ แล้วก็เห็นบริหารงานเนี่ย โลกาภิวัตน์กำลังกินไทย แต่ไทยไม่ได้กินโลกาภิวัตน์ ไม่ว่าจะเป็นปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ว่าจะเป็นทุนจีนสีเทาที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับวัคซีน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับโรคระบาด โลกาภิวัตน์ราคาปุ๋ยนะที่เกิดขึ้นที่รัสเซียยูเครนกำลังเข้ามากินประเทศไทยเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ตอนนี้ไทยไม่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อะไรจากโลกาภิวัตน์ได้เลย แม้แต่อย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวที่หายไปจากตอนโควิดที่ยังไม่ฟื้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับราคาปุ๋ยราคาต่างๆ ที่เราก็ไม่สามารถจัดการบริหารได้ประเทศเราเป็นประเทศการเกษตรแต่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของปุ๋ยยังต้องนำเข้าอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยหรือแม้แต่เมื่อวานคุยกับ เอส เอ็ม อี ผมถามเขาบอกว่านโยบายที่อยากจะให้พรรคก้าวไกลทำให้ เอส เอ็ม อี มากที่สุดคืออะไร บอกว่าให้สู้กับสินค้าจีนที่กำลังเข้ามาและไม่เสียภาษีแค่นั้น คุณไม่ต้องออกนโยบายอะไรให้มันสวยหรูอะไรยากๆเลยคุณบอกทำยังไงให้สินค้า เอส เอ็ม อี ไทยสู้กับสินค้าจีนที่เข้ามาได้ ร้านอาหารไทยที่ทำยังไงให้สู้กับร้านอาหารจีนที่เข้ามาได้ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่ผมคิดว่าโลกาภิวัตน์กำลังกินไทย แต่ไทยไม่ได้กินอะไรจากโลกาภิวัตน์เลยแม้แต่นิดเดียวณช่วงนี้ นะครับการการลงทุนนำเข้ามาเนี่ยน้อยกว่าเวียดนามตอนนี้ครึ่งหนึ่งข้อมูลล่าสุดผมไปเช็คมาจาก World Bank เนี่ยเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มาจากโลกาภิวัตน์กำลังไหลไปที่อื่น แต่ว่าเราไม่สามารถจะกินได้อันที่สองก็คือเทคโนโลยีกำลังได้กินคนไทย หลายงานหลายอาชีพกำลังจะหายไปอุตสาหกรรมอุตสาหกรรม อี วี Exim Bank รู้ดิอุตสาหกรรม อี วี ถ้าเกิดเป็นรถสันดาป สามหมื่น parts เนอะสามหมื่นชิ้นส่วน พอกลายมาเป็น อี วี ปุ๊บเหลืออยู่ สามพัน อ่ะคน เจ็ดแสนห้าหมื่น ที่อยู่ในอุตสาหกรรมออโต้ สามแสนกว่าอาชีพอยู่ในรถสันดาป carburetor engine transmission พวกนี้กำลังจะหายไปหมดนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันสิ่งที่เทคโนโลยีกำลังจะกินเรา แต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถจะกินเทคโนโลยีได้ ไม่สามารถที่จะเอาเทคโนโลยีมาแก้ปัญหาดินน้ำลมไฟในประเทศไทยได้ เรื่องเอาดาวเทียมที่มาดูแลที่ดิน เรื่องที่จะทำให้น้ำประปาดื่มได้ เรื่องที่จะแก้ปัญหา P ลม พี เอ็ม สองจุดห้า หรือแม้แต่เรื่องเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์เทคโนโลยีใหม่ๆที่จะมาแก้ปัญหาไฟฟ้าแพง เพราะฉะนั้นสองอันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่สรุปได้ภายในบรรทัดเดียว แล้วก็เห็นชัดที่สุด ก็คือตอนนี้ต้องเป็นผู้นำที่ฟังมากกว่าพูด เป็นผู้นำที่รู้ว่าเมื่อไหร่จะต้องนำแล้วก็เมื่อไหร่ที่จะต้องตาม ถ้าคุณเป็นสองอย่างนี้คุณก็จะเป็นผู้นำที่รู้ว่าเมื่อโลกเปลี่ยน มันก็จะมีเปลี่ยนไปในทางที่ดีที่เป็นประโยชน์กับประเทศ แล้วก็มันจะมีที่เปลี่ยนแล้วก็เป็นความท้าทายของประเทศ เพราะว่าการเปลี่ยนมันคือหมายความว่ามีอันนึงขึ้นมีอันนึงลง ถ้าเกิดคุณสามารถที่จะฟังมากกว่าพูดเนี่ยคุณจะสามารถฟังเสียงสะท้อนของคนรุ่นใหม่
ซึ่งซึ่งนี่เป็นเทคนิคที่ทุกคนใช้ได้ในทุกสาขาอาชีพ
ก็คิดว่าอย่างนั้นแต่สำหรับผมคิดว่าในการที่เป็นผู้นำทางการเมืองตอนนี้มันต้องมีวิธีที่จะฟังความคิดเห็นของคนที่แตกต่างของคนที่เห็นต่าง ในการที่จะไม่ใช่ว่าเข้าห้องไปแล้วเป็นผู้นำที่พูดอย่างเดียว ในขณะเดียวกันก็ต้องเป็นผู้นำที่สร้างผู้นำคือเป็นผู้นำตามนิยามแล้วมันต้องมีผู้ตามถูกไหมครับแต่สำหรับเราเนี่ยมันต้องเป็นผู้นำที่มีผู้นำมากกว่าอันไหนที่คุณรังสิมันต์โรมทำได้ดีกว่าผมผมให้คุณรังสิมันต์โรมทำไม่ต้องส่งมาให้ผมที่เป็นหัวหน้าอะไรที่คุณวิโรจน์ทำได้ดีกว่าผมส่งให้คุณวิโรจน์อะไรที่ทำให้ดีกว่าคุณเจี๊ยบดีกว่าผมส่งให้คุณเจี๊ยบในขณะเดียวกันที่บางคนอาจจะทำไม่ได้ตรงที่ว่าหัวหน้าต้องเป็นดาวฤกษ์ตลอดเวลาแต่เราต้องกระจายงานให้คนอื่นเขาสามารถที่จะทำได้ทำให้องค์กรของเราอยู่ได้แล้วในที่สุดเมื่อเราฟังในเรื่องต่างๆที่เราไม่รู้จริงเราก็จะสามารถที่จะเข้าใจว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นบวกจากโลกที่มันเปลี่ยนไปคืออะไร สิ่งที่มันเป็นลบจากการที่โลกเปลี่ยนมันคืออะไรแล้วเราต้องสร้างผู้นำแบบไหนเพื่อที่จะสามารถที่จะไป capitalize ที่มันเป็นที่ดีแล้วถ้าความท้าทายมาเราจะอุดปัญหามันยังไงมันถึงจะทำได้
ผมผมเห็นป้ายหาเสียงของพรรคก้าวไกล ใช้คำว่าอย่ารอความเปลี่ยนแปลงแต่จงเป็นส่วนหนึ่งของความเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคำคำอาจจะไม่เป๊ะนะแต่ประมาณนี้จริงๆเบื้องหลังแนวคิดนี้คือถ้าคือมันอาจจะไม่ใช่แค่ความเปลี่ยนแปลงคือเข้ามาเลือกพรรคก้าวไกลหรอกในในมุมของคุณทิมทุกคนมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงได้ยังไงครับ
ครับ ก็คือสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ซูเปอร์แมนมันเอาไม่อยู่ โดยเฉพาะกับโครงสร้างของประเทศก็ดีการเข้าสู่อำนาจก็ดีการพูดคุยกันระหว่างเลือกตั้งกับลากตั้งก็ดีเนี่ยมันการการเลือกตั้งครั้งนี้คำถามมันคือว่าทำยังไงให้ประเทศไทยเปลี่ยนไม่ใช่แค่เปลี่ยนตัวนายกเพราะถ้าเกิดคุณคิดแค่อย่างนั้นคุณก็จะเลือกอีกแบบนึงแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณอยากจะรื้อโครงสร้างใหม่ไม่ใช่แค่เปลี่ยนตัวนายกมันก็จะคิดอีกแบบนึงเพราะฉะนั้นมุมมองของสโลแกนนี่เราก็เราพูดถึงว่ามันเป็นการเมืองเป็นเรื่องของทุกคนไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งและทำให้พรรคการเมืองเป็นสถาบันที่มีส่วนร่วมจากสมาชิกจากคนที่ไปเป็นอาสาสมัครให้เยอะเพราะว่าเราไม่มีเงินไปถุงไปถังไปทำหัวคะแนนเรามีแต่หัวคะแนนธรรมชาติที่เขาต้องการที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของประเทศในมุมมองของเขาเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเป็นสิ่งที่ที่เป็นตัวตนของของตัวผมเองนะครับแล้วก็ของพรรคก้าวไกลแต่ว่าในในมุมมองที่เป็นผู้นำก็คือไม่ได้ต้องการที่จะสร้างผู้ตามตลอดเวลาแต่ต้องการที่จะเป็นผู้นำที่สร้างผู้นำที่เขามี ดาวฉายในตัวของตัวเองครับคือสถานการณ์ตอนนี้ผมคิดว่าเราต้องการคนกล้ามากกว่าคนเก่งไม่ได้ต้องการคนเก่งแล้วไม่มีความกล้าถ้าได้ทั้งกล้าทั้งเก่งถึงจะสามารถแก้ไขปัญหาได้คนที่กล้าชนกับตู้ห่าวคนที่กล้าชนกับตัวช้างคนที่กล้าชนกับสวทรงเอ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีปัญหาทั้งหมดแล้วผมก็เห็นด้วยกับคุณหญิงทั้งหมดเลย มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเมืองทั้งสิ้น ถ้าเราพูดถึง บี ซี จี Economy พลเอกประยุทธ์นายกรัฐบาลไปตัดคลิปบิ้นตลอดเวลางบประมาณเจ็ดสิบล้านบาทต่อปีครับ นะถ้าเราพูดเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมงบประมาณไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเราพูดถึงเรื่อง เอส เอ็ม อี งบประมาณ สองพันเจ็ด สองพันเจ็ด จาก สามจุดสาม ล้านล้านครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องว่าเราเอามันเป็นเรื่องของคนที่กล้าชนกับสิ่งที่มันเป็นความไม่ปกติและพร้อมด้วย ที่กล้าด้วยที่จะให้คนที่มาบอกว่าพวกเราสุดโต่งพวกเราคิดมากเกินไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นนักการเมืองแต่เราต้องยอมรับว่ามันต้องเอาความปกติกลับสู่การเมืองให้ได้แล้วเรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจมันถึงจะกลับมาให้ได้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยเรื่องเทคโนโลยีเรื่องอะไรทั้งแล้วหมดเนี่ยไม่มีอันไหนที่งบประมาณปีที่ผ่านมาเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณคุณจะพูดหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่ หรือจะเอาเป็นผลงานในการตัดริบบิ้นอะไรก็แล้วแต่หมายถึงรัฐบาลนะครับ ไม่สามารถที่จะทำให้เกิดขึ้นจริงกับงบประมาณการจัดสรรปันส่วน ซึ่งมันเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรี สามหมื่นล้านบาทรถถังสามหมื่นล้านบาทที่เป็นเรือดำน้ำที่พวกเราอภิปรายจนกระทั่งกระเด็นกลับไปนั้นสามสามหมื่นล้านบาทนั้นคืองบเด็กเล็กทั่วประเทศไทย หนึ่งอย่างคราวนี้มันขึ้นอยู่กับผู้นำที่กล้าบอกว่าไอ้สิ่งที่ทหารนำพลเรือนมาตลอด สามสิบสี่สิบ ปีนั้นนะเป็นสิ่งที่ไม่ปกติ ไอ้การที่เราบริหารแบบกรุงเทพมหานครเท่ากับประเทศไทยประเทศไทยไม่เท่ากับกรุงเทพที่เราทำแบบนี้ที่เป็นกระทรวงทบวงกรมมาตลอด หนึ่งร้อยสามสิบ ปี ตั้งแต่สมัยที่ล่าอาณานิคมแล้วยังบริหารแบบนี้ต่างหากที่มันผิดปกติ แล้วแล้วใครที่จะมาบอกว่าความคิดแบบนี้สุดโต่งผมว่าการที่เราคิดว่าโลกเมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีที่แล้วกับปีนี้มันยังบริหารแบบเดียวกันได้เนี่ยแหละนั่นแหละผิดปกติอันนั้นแหละสุดโต่งก็ราคาที่ต้องจ่ายมันก็เป็นส่วนหนึ่งของความกล้าหาญ ถ้าเกิดมันไม่มีใครลุกขึ้นมาทำแล้วปล่อยให้เป็นแบบนี้อยู่ผมคิดว่าผมถามทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนักๆที่คุณหญิงสุดารัตน์พูดมาผมเห็นด้วยหมดทุกอย่าง แล้วมันยังไปอย่างนี้ต่อเนี่ยประเทศไทยจะเหลือทางเลือกอะไรครับคนไทยเท่าเทียมกันเท่าทันโลก นั่นคือภายในหนึ่งบรรทัดที่อยากจะให้เห็นว่าจะสามารถที่จะไปสู้กับคำคามที่อยู่ข้างหลังนี้ คนไทยจะเท่าเทียมกันได้ก็ต้อง เป็นประเทศที่มีนิติรัฐนิติธรรมนะครับสามารถที่จะมีความเท่าเทียมกันเสมอภาคต่อหน้ากฎหมายให้ได้ ความเท่าเทียมกันในสิทธิในการทำมาหากินในผ่านการทลายทุนผูกขาด ความเท่าทันโลกในการที่จะเห็นงบประมาณของประเทศแผ่นดินออกจากการ เน้นในเรื่องของความมั่นคงแล้วก็มาทำแต่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เป็นสากลโลกนะครับเราสามารถที่จะสร้างงานซ่อมประเทศจากปัญหาที่เรามีอยู่และโลกกำลังต้องการอยู่ได้หลายๆอย่าง